มาแล้วแบ๊ะแบ๊ะเร็วๆ เฝ้าถ้ำเหรอเธออ่ะหืมเหรอ เธอเฝ้าถ้ำเหรอ ใช่ไหม เธอเฝ้าถ้ำหรือไง ไปเล่นน้ำถ้ำมาแต่เช้าเลย แบ๊ะ มาเร็วๆ แบ๊ะ ไปไหนอ่ะ หืมจะไปไหน แบ๊ะมาเร็ว ฮะ <laughs> ถ้ำแม่อุสุนะคะ ต้องเดินลุยน้ำเข้าไปนู่น เลยต้องแวะซื้อรองเท้าแตะที่เซเว่นเพราะลืมเอามาจากบ้าน ไม่งั้นลุยน้ำไม่ได้เนี่ย ต้องลุยน้ำเข้าถ้ำ น้ำไม่ลึกแต่ก็เปียก
พาดกว่านั้นได้ไหมอ่ะเท้าอ่ะมันดูเอ็นเอ็นอ่ะ แบบนั้นอ่ะสวยแต่ว่าอย่าพิงเอียงอ่ะมันเหมือนมันเอียงอ่ะอ๋อเออนั่นแหละ
ขึ้นไปด้านบนมันจะเป็นภาพแบบนี้นะคะ เป็นต้นไม้เป็นหน้าผาอยู่ข้างบน ข้างล่าง ก็คือเป็น ถ้ำแบบทานลอดน่ะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน ถ้ำแม่อุสุ ยืนแช่น้ำปรับอุณหภูมิ เดี๋ยวจะเดินลุยเข้าถ้ำ <laughs> มาด้วยกันค่ะ น้องๆ ทริปเดียวกัน น้องปานจะลงไปแช่เลยไหมไปยืนตรงนั้น ไปแช่อุณหภูมิปรับเปลี่ยน อุณหภูมิร่างกายผ่านเท้าก่อน ต้องรอไกด์ก่อนเนี่ย เข้าถ้ำไม่ได้ เราเข้าไปเองไม่ได้ เอา ยืนเข้าไป เดี๋ยวต้องรอไกด์ค่ะ เข้าถ้ำเข้าถ้ำ ผนังถ้ำนะคะ ปากถ้ำ ก่อนที่จะเข้าไป อันนี้เป็นปากถ้ำนะคะ ผนังถ้ำตั้งแต่เดินเข้าเลยเนี่ย ไปกันค่ะ ฉายไฟน้องปานนั่นสว่างสว่างกว่าของพี่เยอะเลย ที่พระธุดงค์ให้มาใช่ไหมให้ยืมเมื่อกี้ พระธุดงค์ให้ไฟฉายเข้าถ้ำสั่งส่องไปข้างบนบนหน่อยเนาะ ฝาผนังเนี่ย จะได้เห็นข้างบนหน่อย หินงอกหินย้อยอยู่ข้างบนนี่ ไปไปไปเดินเข้าไป ส่องไปข้างหน้านู่น ต้องลุยน้ำเนี่ย ดีที่แวะซื้อรองเท้าแตะมา นี่ค่ะ แวะซื้อรองเท้าแตะที่เซเว่นมาไม่ได้ติดมา ไม่งั้นลงน้ำไม่ได้
พี่แม่บอกว่าเพชรว่าน้ำเข้าเข่าเลยนะ
เข่าเลยเหรอ เข่าเลยเหรอ
เข่าค่ะว่าเพชร
เดี๋ยว มันถึงเข่าเลยใช่ไหม
เพื่อกันมันเปียก
น้องก็ต้องดึงกางเกงให้นะคะน้ำแค่เข่าอะ
อืม
แล้วเข่าผู้ชายและพี่เตี้ยกว่าน้องชัดเนี่ยใช่
ใช่ว่าเพชรเตี้ยกว่านางว่าเพชรต้องดึงขึ้นอีก
มันจะถึงขั้นไหนเนี่ยพี่ก็ไปแค่ประมาณนึงแล้วกันถ้าน้ำลึกเกินพี่เดินถ้าน้ำลึกเกินพี่เดินกลับ
เจ็บไหมคะ อันนี้ นี่เจ็บไหมคะไม่เจ็บเนาะ
<laughs> ก็ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ้าน้ำลึกเกินพี่เดินกลับ
พี่เขาอ่ะ
ดึงขึ้น
หนู
อ๋อจ้ะ
อ่ะ
ขากางเกงมันกว้างไงก็เลยดึงได้ง่าย
อ่ะ ดูว่า
โอ้น้ำเย็น
น้ำเย็นมากเนี่ย ดูว่ามันจะลึกแค่ไหนถ้าเกินเข่าอีฉันก็เดินกลับค่ะ
น้ำเชี่ยวด้วยนะ
<laughs> ว้าย
เชี่ยวด้วยนะ
ว้ายไปทางไหนเนี่ยจะได้ไม่เปียกมากเนี่ย <laughs> ลึกนะ ถึงเข่าอ่ะ นี่ขนาดพับขากางเกงขึ้นแล้วอ่ะ <laughs> นู่น เฮ้ยหมวยเล็กลงมา <laughs> หมวยเล็กสูงอ่ะไม่เป็นไรใส่ขาสั้นด้วยสบายเลย เดินลุยน้ำ เข้าถ้ำค่ะ ปานส่องไปข้างหน้าปาน ส่องไฟไปข้างหน้านะจะได้เห็น เข้าถ้ำแม่อุสุค่ะ ลุยน้ำกันเข้ามา ต้องพับขากางเกงไม่งั้น เปียก ภาพอาจจะมืดบ้างนะคะ เข้าถ้ำนี่ขนาดมีไฟฉาย
เอาแล้วยังไม่มาเลยอ่ะไม่ไปเหรอ
ไปเห็นไหมคะที่เสียงเท่าไหร่
ตรงนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่
น้ำตื้นหรือลึกเนี่ย
ยังไงมาอยู่
ไปลุยไปที่ตื้นๆหน่อย ส่องไปตรงนี้ตื้นหน่อย <laughs>
แม่อ้อม
ไปทางที่ตื้นๆหน่อย อาย นี่สวย หินงอกหินย้อยตรงนี้สวยค่ะ ไปตามน้องชัดไป ต้องลุยน้ำไปเรื่อยๆ ปานส่องมาทางนี้
นี่เขาน่าจะทำดักปลา
ส่องไปทางข้างหน้าลูก เดี๋ยวเดินไม่เห็น
เสียงข้างคาวเหรอ น่าจะเป็นเสียง
ค้างคาวไงนั่นไงอยู่บนนู้น
โอ้
ค้างคาวเต็มเลย
เยอะมากนั่น
ค้างคาวบินว่อนเลย อยู่บนฝาพันเอ้ยอยู่บนกาไอเพดานถ้ำเนี่ย ค้างคาวเพียบ
อือหือ
อยู่บนเพดานถ้ำบินยุบยับยุบยับอยู่นั่นน่ะ รู้ว่าเรามาไง แต่ดีที่ถ้ำมันมีลมผ่านนะถ้าเป็นถ้ำอับๆแล้วมีค้างคาวมันไม่ดีนะเชื้อโรค แต่อันนี้มันแบบว่า มันมีลมพัดผ่านได้ ถ้ำมันโปร่ง หลังคามันสูงมากอะอยู่นู่น หลังคาถ้ำสูงมาก ไม่ใช่เตี้ยๆว้าย <laughs> เซ เซ โอ้ย มีการเซ เซเกิดขึ้นดีไม่ล้ม มัวแต่มองเพดาน <laughs> มัวแต่มองเพดานถ้ำสะดุดขาตัวเอง เอ้ย แต่ดีว่าถ้ำอันนี้มัน
แต่มันประมวลภาพอยู่นะเดี๋ยวมันจะช้านิดนึง
อาย
ไม่มีฝั่งนี้
<laughs> อือหือ
แต่ค่ะเอายังคะ
ได้เลยค่ะ
อือหือเสียงค้างคาว เสียงค้างคาว
โอ้โห
นั่น อือหือ
นั่น เยอะมาก
บินว่อนเลยโอ้โห เยอะมากอ่ะ
เนี่ย
นี่ ค้างคาวทั้งนั้นเลย
อืม ส่งเขาเยอะ
เหม็นขี้ค้างคาว <laughs> เหม็นขี้ค้างคาวมากๆรีบเดิน
เขา ถ่ายมูลลงมา
หายใจเข้าไปมากไม่ใช่ดีนะขี้ค้างคาวเนี่ย
เนี่ย
จะไป ถึงตรงไหน ฮะ
เนี่ยลงไป
เราอย่าไปไกลเกินนะ เอาแค่พอประมาณค้างคาวอยู่เต็มไม่รอด หายใจเอาขี้ค้างคาวไปเยอะๆไม่ใช่ดี ส่องมาทางนี้ด้วยน้องปานดูผนังเนี่ย
แต่ที่อาจจะไม่
ผนังถ้ำใหญ่มากอะกว้าง
ที่งานส่ง ค้างคาวทั้งนั้นเลย
แต่ค้างคาวเยอะมาก
มันเหม็นด้วยแล้วมันเหม็นจริง
เสียงอยู่มาเหม็นขี้มันอะอยู่หายใจนานๆไม่ใช่ดีนะเนี่ย
ๆอันนี้ที่วิดีโอยาวเหรอคะ
ค่ะ
หรือสั้น
ก็ สั้นบ้าง <laughs> ยาวบ้าง
ตรงนั้นน่าจะเป็นปากถ้ำนั่นน่ะอยู่ข้างบนอ่ะมันมีแสงสว่าง
น้องกวาดน้องปลากวาด มองไปถึง
แสงสว่าง
ค้างคาวทั้งนั้นเลยอ่ะ ส่องมาทางนี้ ถ้ำกว้างมากอะค่ะ สูงมากกว้างมากแต่ด้านบนเพดานน่ะค้างคาวเป็นหมื่นๆตัวอยู่บนนั้นน่ะ พอเราส่องไฟมันก็ นะ นี่ มันมองเห็นไม่ชัดนะคะมันมืดแต่นี่เป็นกำแพงหินที่อยู่ในถ้ำ ซึ่งจะมีน้ำอยู่ข้างๆให้น้ำนะคะ น้ำอยู่รอบเดินตัดไปตัดมา
ไม่ขึ้นหรอกเหม็นอ่ะมันไม่ไหวอ่ะ
จะกลับข้างนอกแล้วไม่ไหวเหม็นขี้ค้างคาว
มันเหม็นขี้ค้างคาวไม่ไหว
ปาน
จะอ้วก
ส่องไปทางนู้น เนี่ย
นี่ถ่ายรูปนี้
เป็นหิน
พี่เก๋มยืนอยู่ตรงมายืนอยู่ตรงนี้
นี่เป็นหิน 3-4 ก้อนตรงนี้นะคะ
พี่เก๋มแล้วมายืนตรงนี้
แต่ไม่เดินขึ้นไปแล้วค่ะจะรีบเดินออก เหม็นขี้ค้างคาวค่ะไม่ไหว กลับดีกว่า
พี่บอกอ้วก
ไม่ไหวอ่ะ เหม็นขี้ค้างคาวมากๆอ่ะ เดินกลับดีกว่าค่ะ
ไปลงมาด้านหน้า
เดินกลับแล้ว เหม็นขี้ค้างคาวไม่ไหวอ่ะ เหม็นมากๆน้องเล็กอ้วกอ้วกอยู่นั่น เนี่ยที่ร้องอยู่เนี่ยมันตกใจเราแล้วมันก็ขี้มาด้วยเหม็น
น้ำแสงไฟ ไปที่ไหนหัว
เนี่ย ไปกลับดีกว่าปาน <laughs> มาเดินค้างคาวเป็นหมื่นๆตัวอยู่บนหัวเนี่ยไม่ไหวอ่ะเหม็นจัง นี่ดีว่ายังมีลมพัดผ่านนะ เดินออกดีกว่าปากถ้ำอยู่นู่นค่ะมันเดินเข้ามาเมื่อกี้อะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> เดินตัดนี่ใช่ไหมน้องปานเมื่อกี้
มาผ่าน
ตัดทางนี้แล้วก็ตัดกลับไปทางนู้น เนาะไอ้ที่พี่จะล้มเมื่อกี้อะตรงนี้แหละ
ตรงนี้
ไปที่ตื้นๆตื้นๆ
อืม
หาที่ตื้นๆเดิน โอ้ย เมื่อกี้เซเกือบล้มลงน้ำ น้ำแรงตรงนี้น้ำเชี่ยว นู่นปากถ้ำอยู่นู่นไม่ไหวไปดมขี้ค้างคาวเหม็น เชื้อโรคน่ะดมมากๆไม่ใช่ว่าจะดี
ออกขึ้นตรงนี้
ดีว่ายังมีลมพัดผ่านนะถ้ำมันโล่งถ้ำมันสูงไง ถ้าเป็นถ้ำเตี้ยๆแคบๆแล้วเป็นลมเลย ไม่น่าดมหรอกขี้ค้างคาว เข้ามาบนเป็นพิธีพอ เดินออกดีกว่า ไม่รอด
แล้วก็ต้อง
เข้ามาพอประมาณเหอะ
ข้ามฝั่งนี้ แล้วก็ต้องข้ามฝั่งนี้
ข้ามกลับไปทางโน้นอีกทีตรงไหนตื้นน่ะ
ใช่ ตรงนี้ตื้น
เนี่ยต้องข้ามน้ำตรงนี้อีกหน่อย หาที่ตื้นๆนะปาน ดูที่มันเห็นทรายอ่ะ
เนี่ย
โอ้ย เช้าเช้า
ที่ฝั่งแล้วฝั่งนี้แต่
มาเดินลุยน้ำเย็นๆตรงไหนตื้นตรงไหนลึกเนี่ย
นี่ไง อยู่ตรงนี้
ไป ไฟฉายพี่ยังกระหิ่งห้อยอ่ะ ดีอะพระธุดงค์ให้มาอีกอันนึง <laughs> ให้ปานมาอีกอันนึงพอได้สว่าง วายวายวาย ไปตัดไปทางโน้นอีกทีใช่ไหม มีคนยังไม่เดินเข้ามานะอยู่นั่นน่ะ เขายืนอยู่ปากถ้ำน่ะใครอะที่ไม่เดินเข้ามา เขาไม่ไปเขาไม่เข้า
เพราะเขาใส่กางเกงขายาวถึงใช่ปะ
<laughs> พี่ก็ขายาวเนี่ยเมื่อกี้
เขาเป็นยีนอะ
อ๋อ เมื่อกี้หมวยเล็กดึงให้ ไม่งั้นพี่ก็เปียกน้ำอ่ะ ตรงไหนลึกตรงไหนตื้นวะเนี่ยส่องไฟใน ช่วงไหนลึก
ตรงนี้อะที่ว่ามันมีช่วงลึกอยู่ก็ต้อง
ช่วงไหนตื้น มันมีช่วงลึกช่วงแรกอยู่อะ
ช่วงนี้
ที่ถึงเข่าอะ
นะ
เดี๋ยวส่องไปข้างล่าง
มันเป็นหนึ่ง
เดี๋ยว ตรงไหนวะ
ที่ขึ้นมาข้างบนหน่อยเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ โอ้โห
มันเหมือนทราย
โอ้โหตรงนี้มัน น้ำเชี่ยวด้วย น้ำแรงเลยเนี่ย
นิด นิดนึงตรงนี้
หวังว่าคงไม่บุ๋มลงไปนะ
ไม่ถูก
หวังว่าคงไม่บุ๋มโอ้โหตรงนี้ลึกเว้ย
ตรงนี้
ถึงเข่าจริงๆโอ้ย
อ้าว
พ้นแล้ว รอดแล้วฉัน <laughs> ถึงปากถ้ำแล้วค่ะ
พอเข้าไปข้างในหายใจไม่ออกกระตุ่ม
เดิน โอ้ยไม่เหม็นขี้ข้างคาวเหม็น เหม็นมากๆไม่ไหว ปิดไฟฉายได้เนาะมีแสง ปากถ้ำออกมาแล้วถึงแล้วค่ะปากถ้ำ เดินออกมาแล้วนะคะถึงปากถ้ำแล้วค่ะไม่ไหวข้างในเพดานสูงก็จริงอ่ะแต่ว่าเหม็นขี้ค้างคาว ไม่รอดหายใจไม่ออกเดี๋ยวเชื้อโรค <laughs> ขี้เกียจรับเชื้อโรค น้องเขาใส่บูทแต่เขาไม่เข้าไปเพราะกางเกงเขายีน ถลกไม่ได้ อยู่ข้างนอกคนหนึ่งเนี่ยเขาถ่ายรูปอยู่
จะเดินทางเขา
นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ นั่น
นั่นเห็นไหมของพี่เขาเป็นวงกลมแล้วเห็นไหม
เนาะ
ของพี่เป็นวิดีโอ
อ๋อ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ
โอ้ยสวยมาก
หน้าถ้ำเลยเนี่ย กลมเป็นไข่เค็มเลย กำลังสวยเลยค่ะ กลมเป็นไข่เค็มเลย เช้านี้มีพระมาปักกลดแถวนี้ด้วยนะคะ หมอกลงวันนี้ แล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นกลมๆอยู่บนนั้น สวยมาก ไม่มีอะไรสวยเกินธรรมชาติแล้วล่ะ สวยมากๆดวงเบ้อเริ่มเลย เนี่ยค่ะ แต่ในกล้องอ่ะ สีเขาจะจางๆ แต่ที่ตาตัวเองเห็นเนี่ยมันจะเป็นสีไข่แดงเค็มเลยอ่ะ สวยจริงๆค่ะ จะให้ดูต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะคะ คือไม่รู้ต้นอะไรแต่ว่า สูงเท่าภูเขาอ่ะ <laughs> นี่ คือสูงขึ้นไปแบบยอดเขาสูงเท่ากับภูเขาข้างบนน่ะ ดูดิ สูงมากมาย ต้นอะไรก็ไม่รู้ อยู่หน้าถ้ำเลย ถ้ำแม่อุสุ